ละครสั้นเรื่องเมื่อแม่ใช้ฉันไปซื้อของ จุดๆจะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย ขอเฟลขอเฟล ขอเฟล ขอ เฮ้ย เอะอะฮะ ผงชูรสหมดเอายังไงดี เมื่อวานก็ลืมไปซื้อ ลูกจ๋าจิ้งจกจ้ะลูกจิ้งจกโอ้ย ไรหรอคะคุณแม่ จิ้งจกจ้ะลูก ไปซื้อผงชูรสมาให้แม่หน่อยจ้า ไม่เอาแม่หนูนอนอยู่หนูไม่ไป จิ้งจก ไม่งั้นแม่ ไม่ให้เงินค่าขนมเสร็จแล้วแม่ไม่ให้ไปเล่นบ้านเพื่อนนะ ไม่ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวแม่ยึดคอมตัดเน็ตอะไรหมดเลย ก็ได้ไปก็ได้ เฮ้ย ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า อาบชุดนี้แหละขี้เกียจเปลี่ยนชุด โอ้โหเย็นเย็นอาบเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนดีกว่า เอิมแต่ว่ามันออกยังไงล่ะเนี่ยอ๋อ ออกได้แล้ว ใส่ชุดอะไรดีนะ เอิมเอาชุดนี้แหละ เนี่ยชุดนี้แม่คะ ไหนตังล่ะคะ เอิมเอาเงินลูกไปก่อนจ้า แม่แต่เออแม่หนูเจ็บ ก็บอกว่าเอาเงินลูกไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอากับแม่ ก็ได้ค่ะ เอาเงินที่หนูออมไปหรอใช่แล้ว โห นี่นี่จะกินกับข้าวไหมกินค่ะก็ได้ โอเค เดี๋ยวออกไปซื้อของก่อนดีกว่าซื้อผงชูรสเฮ้ยฉันเห็นหลายคนและ แม่ใช้ให้ไปซื้อผงชูรสแต่กลับซื้อรสดีโอ้ย เนี่ยพวกคุณไม่ยอมฟังแม่ ได้เวลาฮีโร่ฮีโร่ โอเค เดี๋ยวฉันก็ต้องไปซื้อผงชูรส มาถึงแล้วทางม้าลาย โอเคเดินไปเลย โอ้ยแต่ทำไมแดดมันแรงแรง อากาศก็ร้อนร้อนเฮ้ยร้อนมากเลยอ่ะ ยี่สิบนาทีผ่านไป โอ้ยอากาศเจ๊ อากาศร้อนใช่ไหม ใช่แล้วห้านาทีผ่านไป เอะแต่ว่าเนี่ยฉันเดินวนอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะเนี่ย เดี๋ยวรีบเออโอ้ เมื่อกี้ได้เกิดใหม่ โอ้โหมาตรงจุดเซฟเลย มาถึงแล้วเว้ยเห็นมาหลายคนแล้วแม่ใช้ให้ไปซื้อผงชูรสหน้าแต่กลับซื้อรสดีเว้ยไม่ได้เรื่องพี่คะ เอาน้ำตาลหนึ่งค่ะเอาน้ำตาลเหรอจ๊ะนี่จ้า เสร็จแล้วขอชาเขียวกับกาแฟด้วยนะคะ นี่จ้า ขอบคุณจ้า ค่ะ โอเค ได้น้ำตาลมาแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้คุณแม่ก่อนดีกว่า อากาศร้อนจังเลยตอนไหนประเทศไทยจะมีหิมะตกละเนี่ยรอมาแปดสิบแปดล้านชาติแล้ว เอิมแต่ว่า เดือนนี้น่ามีหิมะตกนะ แฮ่ฉันล้อเล่นประเทศไทยไม่มีหรอกแม่ค่ะแม่ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำตาล อะไรอีกแม่ไม่ได้โอ๊ยแม่ กระทะแม่มันฟาดหัวหนูนะแม่ไม่ได้บอกว่าให้ไปซื้อน้ำตาลแม่บอกแม่บอกว่าให้ไปซื้อผงชูรส ไม่ใช่น้ำตาลนี่ ซื้อน้ำตาลมาทำอะไรน้ำตาลที่บ้านเราเต็มอยู่แม่ แม่ นี่ไปซื้อมาให้ใหม่เลย ไม่เอา โอ๊ยแม่อย่าทำหนู แม่ก็บอกอยู่ว่าให้ไปซื้อน้ำตาลเอ้ยไม่ใช่ก็บอกอยู่ว่าให้ไปซื้อผงชูรส ไม่ใช่น้ำตาล โอ้แม่ก็หนู อยากซื้อน้ำตาลมานะ ยังดีกว่าที่หนูซื้อรสดีนี่ แม่พูดอะไรฟังไหมฟังค่ะแม่ฟัง ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย